โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการออกไอเทมของ Krixi จากการดูการเล่นของ Loading Royalz ครับผม Krixi ที่เห็นนี่ครับ เป็นการออกไอเทมในตอนที่ Loading เจอกับทีม National นะครับ ซึ่งถ้าสังเกตไอเทมชิ้นที่ สี่ เนี่ย จะเห็นว่าเป็นหนังสือใหม่ครับ ชื่อว่า Soul Score ออกมาทำไม ออกมาเพื่อแก้ทางฝั่งตรงข้ามที่มีทาร่าครับ ชิ้นเนี้ยฮะ เพราะว่ามันจะลดอัตราการฟื้นฟูของเป้าหมาย หมายความว่า ไม่ว่าทาร่าจะเลือดเด้งจากการ heal จากไอเทมฟื้นฟูจาก ultimate มันจะฟื้นฟูน้อยลงครึ่งหนึ่งครับ ซึ่งถามว่าทำไมต้องใช้เป็น Krixi ล่ะ เพราะ Krixi spam skill ได้บ่อยครับ ultimate ยก wave ทุกครั้งครับ ก็จะเพิ่มเวลาของการใช้ Soul Score และ และโดนเป็นหมู่คณะด้วยครับ หมายความว่าเวลาออกเนี่ยเขากด heal มันจะเด้งเบาลงฮะ ไม่ได้เด้งเต็มฮะเด้งแค่ครึ่งเดียว ถือเป็นไอเทมแก้ทางทีม heal และทีมที่มีตัวฟื้นฟูเยอะๆ อย่างทาร่าได้ดีนะครับ ซึ่งตอนแข่งเนี่ยก็เป็น Loading ที่ชนะ National ไป สองศูนย์ ครับ ก็ยังงงว่า เฮ้ย ทาร่าถึกไม่ไหวจริงๆฮะเจอ Krixi ชิ้นนี้เข้าไป มาครับ เดี๋ยวไล่ไอเทมให้ดู ชิ้นที่ หนึ่งครับ เป็น Phoenix Tear ครับ มาตรฐานสาย mage นะครับ ออกมาเพื่อฟื้นฟูตอนแรกครับ อนาคตถ้าเกิดเวทไม่แรงพออาจจะขายทิ้งเปลี่ยนชิ้นอื่นได้นะครับ ชิ้นที่ สอง ครับ Air m e Select ครับ ชิ้นนี้เนี่ยออกมาเพื่อเดินเกมให้ไวครับ เติมเกมให้เพื่อนได้ ไม่เน้นออกเป็นทาเวทนะฮะ ออกเป็นชิ้นนี้จะเติมเกมได้ไวกว่า และลดฟื้นฟูตัวเองจากสถานะ ซี ซี เช่น stun slow มึนได้เร็วขึ้นด้วย ถัดไปครับความแรงต้องมาครับ Hextech Diadem ครับ ชิ้นนี้เนี่ยต้องออกนะครับ เพื่อความแรงของการใช้เวทครับ ถ้าไม่ออกเนี่ยเวทจะเบาลงโขนะฮะ ชิ้นที่ สี่ ครับ Soul Score อันนี้เอามาแก้ทางตัวฟื้นเลือดอย่าง ชื่ออะไรนะ ทาร่าครับผม ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมีทาร่าก็ควรออกนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องออกก็ได้ครับ เห็นตาหนึ่งครับ Royalz เจอฝ่ายตรงข้ามไม่มีทาร่าครับ ก็เลยออก Boomstick Boomstick ชิ้นนี้มาแทนครับผม ก็แล้วแต่ว่าจะเจอใครนะครับ ชิ้นที่ ห้า ครับ เป็น Holy of the Holy ครับ หนังสือเวทเพิ่มเลือด ชิ้นนี้ไงต้องออกแน่นอนนะฮะ ชิ้นที่ หก เนี่ยผมเห็นทางส่วนของ Royalz เนี่ย ซื้อหนังสือไว้ชิ้นหนึ่ง เราก็เลยเดาว่าถ้าออกเป็นหนังสือ Ancient ปุ๊บเนี่ย มันไปได้แค่ สอง ทางคือหนังสือ Soul Score ซึ่งออกไปแล้ว กับ Rare Blessing ถ้าให้เดาจากของได้เป็น Rare Blessing มากกว่าครับ และนี่คือของทั้งหกชิ้นของ Loading Royalz นะครับ ที่ใช้ในตอนแข่ง เจอทั้ง National ก็ใช้ชิ้นนี้ฮะ แล้วเจอตอน Black Forest ก็มีฮะ เซตนี้ถ้าจำไม่ผิด แต่เอาเป็นว่าสำหรับใครอยากเห็นการออกของของ Royalz ครับ Krixi Royalz ออกตามนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม ถูกใจอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวทำคนอื่นต่ออีก